สวัสดีครับอาจารย์ปู
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะได้มาพบกับอาจารย์ ภาควิชาผมชายนะครับของสถาบัน Glamour Education ของเรานะฮะในโครงการ จากใจของครูสู่ศิษย์ช่วงภาวะเศรษฐกิจ วิกฤตนะฮะแล้วก็ผ่าน covid สิบเก้า มาด้วยพร้อมๆกันนะฮะ อาจารย์ปูเป็นไงบ้างครับช่วงที่เขาย่ำแย่กันเนี่ยนะฮะ
ก็ถ้า
ที่ปิดร้านกันไปสองเดือน
ถ้าเป็นอาชีพช่างผมก็ส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบทุกคนค่ะ
ครับ
อาจารย์ปูก็เหมือนกันก็ปิดร้านเหมือนกันสองเดือนแต่ทีนี้ว่าช่วงที่ปิดร้านเนี่ยเราก็ต้อง ใช้เวลาว่างตรงนี้ให้เกิดประโยชน์อาจจะต้องฝึกฝนไปด้วยหรือว่าท่านในเรื่องของรายได้ก็คืออาจจะต้องมีรายได้เสริมทำอย่างอื่น
ครับ อืม
นะคะแล้วก็ นักเรียนที่ เพิ่งเรียนจบหรือว่าเพิ่งเปิดร้านเนี่ยก็อาจจะ ได้รับตรงนี้ไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นกำลังใจให้กันถูกไหมคะ
อืม ผมชอบมากเลยนะคำพูดของอาจารย์ปูที่ว่า แทนที่จะใช้เวลาที่มันที่มันกำลังวิกฤตอยู่วิกฤตอยู่เนี่ยนะใช้มันอย่างฟุ่มเฟือยเอาเวลาตรงนั้นมาใช้ให้เป็นประโยชน์
ค่ะ ใช่
อะไรล่ะครับเอา อาจารย์ลองปูลองคิด ลองลองเสนอสิครับว่าจะให้ลูกศิษย์ของเราเขาทำอะไรดี
ก่อนอื่น ก่อนอื่นต้องต้องที่ใจก่อนเพราะว่าถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเราไม่มีรายได้ถูกไหมคะ
ครับ ครับ
พอเราไม่มีรายได้เราก็จะฟุ้งซ่านถูกไหม
อืม
อ่าเริ่มต้นจากง่ายๆเลยค่ะ
ครับ
ทำจิตใจนั่งสมาธิสวดมนต์ก่อนเสร็จแล้วนะคะ
อืม
เราก็อาจจะ มีมีช่วงเวลาที่ได้ฝึกฝนอ่ะอะไรที่เราขาดหรือว่า น้อยเราก็อาจจะเติมด้วยการหาความรู้เพิ่มเติมนะคะหาความรู้เพิ่มเติมในการเปิดคลิปดูฝึกฝน
อืมครับ
นะคะแล้วก็ ทำให้เราเก่งมากขึ้นซึ่งเวลาตรงนี้มันสามารถทำให้เราเนี่ย ก่อร่างสร้างตัวเป็นคนที่เก่งขึ้นได้พอหลังจากจบโควิดปุ๊บ เราทำงานเราก็จะได้มีประสบการณ์แล้วก็เก่งมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อาจารย์ปูคิดว่า ลูกศิษย์บางคนเนี่ยเขาท้อถอยจนขนาดอยากจะเปลี่ยนอาชีพเลย นะครับการที่เปลี่ยนอาชีพกลางคันในช่วงภาวะเนี้ย มันเหมาะไหมมันมันควรไหม
จริงๆถ้าถ้าใจร้อนในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันก็จะไม่ได้อะไรเลยนะคะไม่ว่าจะอาชีพไหนซึ่งอาชีพช่างผมเนี่ยเป็นอาชีพต้องที่ต้อง
ครับ
เขาเรียกว่าต้องใจรักก่อน ต้องมีใจรักก่อน
อืม ครับ
ถ้าใจไม่รัก แล้วฝืนทำยังไงก็ไปไม่รอดแต่ทีนี้ถ้าเราใจรักนะคะแล้วก็ อ่าเขาเรียกว่ามีความมุ่งมั่นกับมัน
ครับ
ยังไงมันก็ต้องไปได้ค่ะ ไม่ต้องท้อ เพราะว่าถ้าเราท้อเนี่ย เราก็จะทำอะไรไม่ได้เลย
คือหมายถึงว่าถ้าเราเปลี่ยนอาชีพเราต้องไปเริ่มต้นใหม่อีก
ทุกอย่างใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ทุกอาชีพเลย
มัน
ถ้าถ้าถ้าเราเป็นช่างทำผมแล้วเราคิดว่าเฮ้ยไม่ดีไม่เหมาะกับเราท้อ
อ่าไปขายขายข้าวแกง
แล้วใจเราก็ท้ออีกมันมันก็เป็นทุกอาชีพ เพราะฉะนั้นมุ่งมั่นค่ะต้องมุ่งมั่นเป็นช่างทำผมก็ต้องมุ่งมั่นทำให้เก่งทำให้ได้
ครับ ครับ
แล้วพอเรามีฝีมือยังไงลูกค้าก็ต้องอยู่กับเรา
ในเมื่ออาจารย์เสนอแนะว่าให้ทำอาชีพของเราเนี่ยที่เราถนัดเนี่ยนะแล้วเรารักเนี่ย
ค่ะ
ต่อไป มีวิธียังไงฮะที่จะทำให้มันมันอยู่รอดให้ได้มีเคล็ดลับอะไรที่อาจารย์ปูจะจะเสนอให้ลูกศิษย์ของเราไหมฮะ
อ่าสำหรับคนที่เปิดร้านแล้วนะคะ เปิดร้านแล้วแล้วเจอช่วงวิกฤตโควิดเนี่ย
ครับ ครับ
ก็อาจจะต้องมีการปรับตัวค่ะ ปรับตัวในเรื่องของอ่าหลังจากที่ที่เรากลับมาเปิดร้านได้แล้ว
อืม ครับ
นะคะ ปรับปรุงในเรื่องของความสะอาดร้านการดูแลลูกค้า
ครับ
การใส่ใจแล้วก็
ครับ
การทำงานที่มีมาตรฐานนะคะอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
มันทำให้เราเนี่ยอยู่กับลูกค้าได้นาน และลูกค้าก็จะมั่นใจในร้านของเราด้วยค่ะ
ครับผมเชื่อว่าที่อาจารย์ปูพูดนะฮะอาจารย์ปูมีการนั่งสมาธิมั่งอะไรมั่งอะไรเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
สมาธิคงไม่ต้องนุ่งขาวห่มขาวไปอยู่ปีกวิเวกไปอยู่วัดไหนนะฮะ
ไม่ต้องอะ ใช่
การทำงานที่ร้านของเราเวลาไม่มีลูกค้าก็ทำความสะอาดไปสินะทำความสะอาดไปนะฮะอ่านหรือหาความรู้เพิ่มเติมดูแฟชั่นดูอะไรไปเนี่ยมันก็เป็นการสร้างสมาธิอย่างหนึ่งแต่เป็นการสร้างสมาธิที่มีประโยชน์ต่ออาชีพของเราเองนะฮะ
ใช่ ถูกค่ะ
ผมผมมั่นใจว่าอาจารย์ปูน่าจะมีความคิดเดียวกันเป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายนี้อยากจะให้อาจารย์ปูลอง ให้กำลังใจน้องๆนะลูกศิษย์ของอาจารย์ปูเยอะเลยนะฮะที่จบจากแกรมเมอร์ไปให้กำลังใจ น้องๆลูกศิษย์ทุกคนครับ
ค่ะก็อยากจะฝากนะคะเรื่องของอาอาชีพช่างตัดผมนะคะ ขอให้เราเนี่ยมีใจรักแล้วก็มุ่งมั่นนะคะ มุ่งมั่นในการทำงานที่สำคัญเลยใส่ใจลูกค้านะคะ แล้วก็ซื่อสัตย์กับลูกค้าค่ะ รับรองว่าอาอาชีพนี้จะอยู่กับเราไปยาวนาน เพราะว่าอาชีพช่างผมเนี่ยเป็นวิชาชีพที่ติดตัวเราค่ะ
ครับ
ค่ะ
อวยพรอีกนิดนะครับอวยพรให้ทุกคน
ขอให้ทุกคนนะคะโชคดีแล้วก็ประสบความสำเร็จในอาชีพช่างผม ใครที่เปิดร้านแล้วก็ขอให้มีลูกค้าเยอะๆนะคะเฮงๆรวยๆทุกคนค่ะ
<laughs> นั่นแหละคือสิ่งที่เขาต้องการ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ปูครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ